ตะโคตตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทัพโหสิอยังโคภะควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคคสังเคนะสัตยิงปัญจมัตเตหิพิคูสเตหิสเปหิวะอัลหันเตหิทัสสหิตจะโลกัทาตูหิเทวาตาเยปุยเยนสนิปติตาหติพัควันตังทัศนายะพิโคสงคัญจะ ยัน,นุนวะายัมปิเยนะภควาเตนุป,ปะสังกเมยามะอุป,ปะสังกมิตตวาภควาโตสันติเกิเอปันเจกะคาถาพาเสย,ยามติอัตโขตาเทวตาเสยาย,ยาปินามะพัลวาปูริโสสมิสมัชิตังวาพาหังปภาษาเลยะระษาลิตังวาพาหังสมิเชย,ยะอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอตัตตะระชิทางตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุปัตตคูตาเทวตาพระวังตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิกมังคาทังอภาสสิมหาสมัโยปวัตนาสมิงเทวกายาสมาคตาอคตามะหะอิมังธรรมะ สัมยังทักิตาเยวะอปาราคิตะสังคันติอัพโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสติตัตระพิฆาโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุทุกะมะกังสุสาระชีวะเนตานิฆเนตวะอินทาริยานิรักันติปันติตาติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิเทตวาคีลังเทตวาปรีคังอินทะควลังโอหังจะมะัเมชาเตจะรันติสุทาวิมาราจะภูมะตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตโขอปปาราเทวตาอปภะวะโตสันติเกอีบมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังรัตนังฟะคาตาเสนัจเตคามิสันติอปปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปาลีปูเลสันติติอัจโคภคกวาภิคูอมมนเตสิเยปุเยนะภิกขวรทัศสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปาติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิคูสังคันจะเยปิเตภิกขวีอเฮสุงอติตะมทานังอรหันโตสมาสมุทธาเตสัมปิภคกวันตานังอิตาปาละมาเยวะเทวตาสนิปาติตาอเฮสุงเซยะคาปิไมยังหังอิตาระหิ เยปิเตระให้เข้าเตปิเข้าเวพวิสันติอนาคาตมัทักอนังอรหันตโตสมาสมุทตาเตสัมปิปวันตานังอตตาปะละมาิวะเทวตาสานิปติตาพวิสันติเสยยตถาปิมายังเอตตาอหิปิคิสามพิเขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิเขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิเขเวเทวกายานังนามันตังสุนาทะ สาทุกังมณสิโสโลทะภาสิสามิติอัปเอวัมพันเตติโคเทปิคูภวตูปัจ,จสโสตปุปะควาอิตตะทวโอจาสิโลกะมนุสักกัสมิยัตถะอุมาตะัสสิตาเยสิตาสิริขภัลังปะหิตตตาสมาหิตตปุตุสิหะวะสันลีนาโลหะโลมะหังสาภิสัมพุทโนโอทาตะมะนะสาสุตราวิปัสสันะัะมาวิวา พิญโยปัตัตสเตยัตตวาวันนีกปิลวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารศาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาทพิฆาโวเตจักตมะการุงสุตตวากุทธัสสะสัสนังเตสัมปะตุลหุยานังอมนุสาสสสานักสนังอภิเกตสัตตมัทธุภูงสหัสสังอัปทะตัตตาลิง สตังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทักษงอภปเกนันตะมัททักขุทิสาสภาภุตาอาหุตัณจะสภังอภิญญาวะวะคิตวานะจะภูมาตโตอมันตลิสถานสาวกีสาเสนเตเทวกายะอภิกันตากเทวิชานาทาภิกขโวเวโวหังเยโวหังกิตายสามิคิราหิอนุขุพัสโซสัตตสหัสสาวะยคานาภูมาขปิละวัตวะอิทิมโตสิติมโตวันะมันโต ยะสัสิโนโมธมานาอภิกรมุงพิคนังสมิติวนังชาสะชาสะหัสสาเฮมะวัตตายะขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะมัโตยะสัสิโนโมธมนาอภิกรมุงพิคนังสมิติวนังสาตาคิราสิติสหัสสายะขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันะวันโตยัสัตินโญวามนาอภิการมุงพิุนังสมิติวันังเวสามิตาปัญจสตานยักขานันัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติวันโตวันนะมันโตยัสสตินโนวุามนาอภิการมุงพิุนังสมิติวันังภูมิพิโรราชคฆะิโกวิคุณละศักิเวสานังพิญโยนังสตักสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสิตังคุมพิโรปราชคฆิโกโทปาคาสมิติวนังโพริมันจะทิสังราชาัตละโทภาษาสติ ขันทภานังอาิปติมหาราชายัสศิโสปุตตภิตตสัพหะโวอิจานามามหาภะรอิทิมัวโตติมัโตัววนาตัวยาสชนโนมุธมนาภิกามุภิกุนังสมิติมวนังทักขีนันจัติสังราชาวิรุฬหโตปัสสาสติคุมหันทานังอธิปติมหาราชายัสศิโสปุตตภิตตสัพหะโวอิจานามามหาภะรอิทิมตัวชุติมัโตววนามัโตยัสสนโงมุธมนาพิการมุงพิคณังสมิติมวันังปัจจิมันจัติสังราชาวิรุปโคปัสสาสตินาคตัง อธิปติมหาราชยสสิโสปุตตพิตสัพพหะูอินทนามามหาบาอิทิมตุทิมตนันโตโนมวัมนาภิมงิคนังัิติมวังปุตตะลัจัิสังราชาวิปูเวโลตภาษาสติยักานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตพิตสัพพหะูอินทนามามหาบารอิทิมตุพุทติมตนันมตุเจษตโนมวัมานาภิฆมุงิคนังจันมิตวังุริมาทิสังตาลัตโททัสีเมนะวิ ทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันลักมาณนะอัทังสุวานีกปีรัตเวเตสังมายาวิโนโทาสาอคูวันจะนิกาสทามายาคูเวนทุเวเทนทุอิปุจวิทูสหะจันทโนกามะเสโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปนาทโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมหามาตาิริตเสโนจะคันทับพโพนอรรจชาชโนสโพัพโว อาูปันจัสิโคเจวะติพะรูสุริยะวะจัจจสาเอเตจันเยจราชานโนคันทภาสหราทุพิมโมทมานาอาภิกรรมุพิคนังสติติมวาอาธาคูนาภาษานาคาเวสาละสหปัญจะศกากำภัรษต่อละอาคูปยาคาสหะยาติพิยามุนาทตาลัทจะอาภูนาคาัยาสตินโนเยรวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติมคนังเยนาคาลาเช,เช สหัสหา,สาหลัมติทิปาทิสาปฏิวิสุทธัะจุ <c oughs> จากคูเวหายาสาเตวนะนัคมาชปัตตาจิตวะสุปันนาอิติเตสะนามังภะยันตายันตะคานาคาราชาณะมาสิสุปันานโตเขมะมะกาสิพุทธโธสนะหาหิวาจาหิอุปาวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมัก,กังสุพุทังชิตาวชิวะหัตเทนะ สมุทธังอสุราสิตาภาตังหภาวะภาษวัตเสเตสอภิมันโตยสัสสติโนกะละกัญชามหาพิสมาอสุระธานะเวคาสาเวปัสติสุจิติจะปะหาราโงอมุกีสหสตัญจักลิปุตานังสเพเวโรนะเวโรจะนะมามะกาสันในและหิตวาพะลิงเสนังราหุพัทธมูปาขมุสมาโยธานิพัันเตปิคุณงสมิติงมานัง อาโปจะเทวาปัชวีจะเตโชวาโยสภะขมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะเัสสาสหเมตตาการุณากายกาอาโกเทวาเจสสติโนสิติสัสสากายาสเพนะนัตวนิโนอิทิมโติชุติมนโตวนละมัตโตยัสสติโนโมทมนาพิกามุงพิพลังสัวิติงมานังเวทูจะเทวาสหรีจะอัสมาสจวุเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกคิตานักขตานิปุรกคิตวา อคุม,มันทะวะราหากาวะสูลังวา,าวโวเซโตสโกุปาคะภุดินทโทสทเซเตขันสากายาสาเพนส,เพ,สเพนั้นตะวัน,นิโนอิทิมันโตสุติมันโตว,วันโต,ววนตยัสสิโนโม,มูธมานาทิกามุงพิโุนังเทมิติวันังอาทาภูสหภูเทวาเชาลระมัคคิสิคา,า,า,าลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุม,มาภุปภะ นิภาสีโนวัลุนาสหธรรมะจะอจุตตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิระอาคูอาคูวะสะวะเนสีโนทัสเตตเัศตากายาสภีนันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโนมุธมานาภิกขโมภิกุนาสันติมบาลังสมานามหาสมานามนุสสาสัตมนุสุตตมาอิทธาปตุสิกาอาคูอาคูมนุสปตุสิกาอาสาคูหานลโยเทวายจะโลหิตวาสีโนปะลักขามหาปะลักขาอาคูเทวายสัตติโนทัสเตตัศตา กายาสเปนนัตตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนั้วันโตยะสัจิโนมุทฆมนาภิกขมงภิกุณังสมิติวังลังสุขากรุมาหาอรุณะอัคคูเวคันนะสาสะหาโปทาตะไครยะหามุขความโมฆะอัคูเทวามิจักขณะสทามัตตาหาละคาชาวิสกาจัยัสสจิโนทัตนะยังภาคาปชุนโนโยทิสาอภิอภิวัตติทัศเศรษฐะสุขากายาสเปนนัตตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนั้วันโตยะสัจิโน โมธมนาราภิกกรรมุงภิกขุนางสมิตินวนังเขมียาตุติตายามัสตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาสลามะเมตาโทติกนามาจะอาสาวานิมานะราติโนอาคูอาทาคูปาลิณิมักมิตาราเซเตธาตากายาสเพนานตะวันิโนอิเิมโตชติวันโตวันละวันโตยัสสิโนโมธมนาราภิกกรรมุงภิกขุนังสมิตินวนังสาธเตเทวะนิกายาสเพนานตะวันิโนนัมันตะวะเยนะ อาคันทูเย,ยจันเย,ยทิสัตถิศาสห์ะวุทธชาติมัคคีลังโอคตินนะมหานาสวังตะเคโมขะตะวังนาคางังจันทังวะอสิตาติตังสุพามาปะละมัตโตจะพุตตาอิทิมัตโตสห์สันนางกุมารโลติโตจะโสปาคาสมิตติวะนังสหัสภามะโลกานังอาหาภามะพิจิจัตติอุปปันโลิติมันโตที่สมากายุยยัสสีโส พระเศคาอิทราอาลาภภูปเจกะวะัตสัตติโนโตเตสันจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสภามกเกมมาระเซมอาภิกามิปันสกาะณ์หัสสะมันทิยัเอทะคันนะคัพธาพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลขะวาโวมุนจิทะ โพจินังอิติตัทะมหาเสนกลนหัตหะเสนนาอปาเอสัิปนิสนาทัตตะวะมาท,ทะละมหักจะสรังกัตวานะเพลาวังยะทาปวุสโกเมโคพนะยันโตสวิชุโคตถาโสปฏิทารวติสังขุโตอสัยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญาญา,า,า,าวะวิชตวาณะสกุมอาตโตอมันตยิสัภะสาวกีสลา,สาสเสนระเต มาละเซนาอภิคันตติวิชานาทพิขวงเตตะอักอัตับปามกะลุง,งตาวะพุทธศาส,สนาเวตะเวตะระเคหิปรกรรมุเนสังโลมาปิอิจยุงสัพเพว,วิชิตะสังฆามะพยาติตะยัสัพสิโนโมทันติสหกูเตหิสาวกาเตชะเนตสุตาติปทีสิบห้ามงคลจ,จักรวาลใจสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมะ มิตธิมหาผุ้นาปริมิตรคุณญ,ญาติการัสสะสัมพันตรายนิวาระนะสมัครทศพระวะโตอะระหัตโต, dictator, ส,ส,ตส, eden, สัมมาสัมพุทธัสทะวัตจริสมะหาปุริสะละขนานุภาเวนะอสิตยานุภาพยัญชนะนุภาเวนะอัฐุจัตตะระสะตะมัคคารานุภาเวนะสัพนะรังสียานุภาเวนะกิตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปาระมัทธปาลมิตานุภาเวนะสีพะสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหสัทธมคันฆอนุภาเวนะนะวะ โลกุตะระธามานุภาเวนะอทังคิกะม ja, ัคขานุขาเวนะอัตสมาปฏิจญานุภาเวนะชระพิญานุภาเวนะจตุสังจาสัจญาณุภาเวนะทัสรพราณานุภาญาณานุภาเวนะสัพพันตัญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตยะ สานานุคาเวนะตุยังหังสัพพโลค้าโซขุปวะทุกขะทุมะตสุปปยาสาวินาสันตุสัพหะอันตรายปิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยังสมิสันตุทีขายุตาตุยังโหตุสัตตะสวัสดิชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพะทาอากาศปพะตะวณภูมิคาคังคามหะสมุขาอลคากา เทวตตาสัทธาตุมเฮอนุลักขันตุภาวนตุสัพพมังลักขันตุสาวประเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาสุเตโวนตุเตโวนตุสัพพมังลักขันตุสาวประเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสุเตโวนตุเตโวนตุสัพพมังลักขันตุสาวประเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสธาสุเตโวนตุเตนักขตายกขปุตานังประปะฆาญิวาลนาปลิตตัสานุภาเวนัสขัตวเจสังอุปเวนักขตายกขปุตานังประปะฆาญิวาลนา ปลิตตสานุคาเวนะหันตาวาเตสังอุปัเวนักขตยาคปูตานะพระปัจจหันิวารานาปลิตตสานุคายเวนะหันตะวาเตซังอุปัเวโอเิสมุขะัพเทรัตนคขาถาอติตังนานวาคะเมยยะนะักปฏิกังเคอานาคตังบุคคลไม่คําน,นวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตีนําตามปะนันตังอปัตตันจะ อน,นาคนตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันไม่ถึงปันจุปันนันจะโยธรรมังตัทธัดถะ,ดะวิปัสสติอสังหิกังอสังขป,ปังตังวิทานะ,ะนุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งคำปัจจุบันไม่หมงเยนไม่ขอนแค้นใน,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 นทำนั้นได้บุคคลนั้นควงเจริญทำนั้นเนืองให้พระลูกงคงเธอ อเิวะกินจะปามาตับปังโกชัญญามะชระนังสุงเวเพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แล้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนักฮีโนสังฆะรัมเตนะมหาเซนะีนะมัจจุนาเพราะว่าความปัดเพียนต่อมาตุลาพวมีเสนาใหญ่นั้นก็ไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหละตะนะัตนาลัตตะมัตันติตังอิตังเว ปฏิจารตโตติสันโตอจิคาเตมุนิติพาะมนีผู้สมุยมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรนิเก็ตการตั้งแต่วันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนิดแล้วที่สิบเจ็ดปะินนะหะปัจเวชนาปะทักชรลาธรรมบีชลาลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พ Adams, ยาธินำมงหิพยาธิคณะติโตเรา,ามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้พมลนะมลณนะรมงหิมลณนะคาะติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภาววินาภาโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือจะต้องได้พัดาจากของรักของเจริญใจทั้งทิ้นไปกรรมสักโกมหิกรรมธายาทูกรรมโยนิกรรมพันทุกกรรมปฏิสารโน มีการเป็นของของตนมีการเป็นผูน้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งที่อาศัยยังกรรมมังกริสามีกายานะวาปาปะขังวา่าตัสศัพายาโตภวิสามีเราทำจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสงไปเอวามอเมเฮหิอภินันทังปัจจเวทิตตพังเราทั้งหลายคนรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดอ